สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ พบกันวันนี้วันที่ 7 เดือน 3 ปี 66 กับฮานอยศูนย์มัดรวมนะครับผม ก็หายไป 2 วันครับเชฟหนุ่มติดธุระงานบวชที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายๆท่านด้วยครับที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะแต่สำหรับเมื่อวานในกลุ่มเนาะเชฟหนุ่มก็ให้แนวทางในกลุ่มพอดีช่วงกลับจากกำแพงเพชรแวะปั๊ม ก็มีเวลาก็พิมพ์มาในโทรศัพท์ให้ FC ในกลุ่มเนาะเมื่อวานก็แตกกันเหมือนเดิมครับ 34 ตรงๆ 34 48 แล้วก็ 1991 นะครับเมื่อวานนี้ก็สำหรับ FC ในกลุ่มเชฟหนุ่มก็เข้าแตกกันเมื่อวานเนาะ ครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ไม่มีสรุปผลเนาะเมื่อวานไม่ต้องสรุปเอาของวันนี้เลยเนาะเพราะว่าเชฟหนุ่มไม่ได้ทำให้เมื่อวานก่อนเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับก็อีกอย่างนะครับสำหรับ FC ใหม่หรือ FC ท่านใดที่ได้ตัวเลขแล้ว ทั้งจากเชฟหนุ่มแล้วก็ จากหลายๆสำนักครับก็ฝากไว้กับบ้านขุมทองนาคานะครับผม บริการเป็นกันเองรวดเร็วทันใจลองเข้าไปกดที่ลิงก์สีฟ้าๆนะครับ ที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้ สำหรับ FC ใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็บอกกับ ทาง ทีมงานด้วยว่ามาจากบ้านขุมทองนะครับมาจากช่องเชฟหนุ่มนำโชคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ลองไปดูแนวทางของวันที่ 7 เนาะหลังจากกลับมาก็ เริ่มลงปกติครับว่างแล้วมันก็ไม่ว่างเท่าไหร่ก็ทำไร่เหมือนเดิมแต่เราก็ มาลงแนวทาง เป็นประจำของเราละ ครับผมสำหรับวันแนวทางของวันที่ 7 เนาะเชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0 1 5 แล้วก็ 7 นะครับ วิ่งลูด ที่ 1 นะครับวันนี้ โอ้ยลืมเปิดไฟหน่อย 1 ก็จะเป็น 0 ก็จะเป็น 0 ตามสูตรนะครับ 0 2 0 3 0 4 แล้วก็ 0 5 นะครับ 1 3 1 4 1 5 แล้วก็ 1 6 นะครับ 5 7 5 8 5 9แล้วก็5 5 6เนาะ7 8 7 9 7 0แล้วก็7 1คู่เบิ้ลก็จะเป็น0 0 1 1 5 5แล้วก็7 7นะครับ ชุด3ตัวของเรา3ตัว ก็เป็น7 1 5 5 8 1 1 1 3 9แล้วก็0 1 9ครับผม ใครชอบตัวไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะตัวเลขมีเข้ามีหลุดครับผม ก็สำหรับ ID Line ของเชฟหนุ่มนะครับ เข้ามามันก็มีประโยชน์ตรงนี้ครับ ตอนเวลาเชฟหนุ่มไม่อยู่ หรือว่าไปต่างจังหวัดไปไหนก็ได้ส่งให้ทางไลน์ไม่มีเวลาทำคลิปนะ087 966 5605ครับผมสำหรับวันนี้ เด่นละ1ชุด ของเราก็วันนี้ตัวที่สามารถวิ่งรูดได้ก็คือ1นะครับ1ตัวเดียวเนาะ05 13 57 แล้วก็ 71 11 715 ประมาณนี้นะครับ 715 แล้วก็วันนี้ฝากคู่ตองไว้สักหน่อยเนาะ ตองเริ่มจะใกล้แล้ว แต่ไม่เบิ้ลมาหลายวันนะ เมื่อวานไม่เบิ้ลนะ 55 55 แล้วก็ 7 7 7 ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากอีกครั้งครับสำหรับได้ตัวเลขไปแล้วครับหนุ่มก็ต้องขอ แนะนำกับบ้านขุมทองนาคานะครับ ลองเข้าไปกดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้ ก็เป็นผู้สนับสนุนช่องเชฟหนุ่มเนาะ แล้วก็ มีทั้งหุ้น มีทั้งลาวพัฒนารัฐบาลไทยมีหมดนะครับ ลองเข้าไปกดที่ลิงก์ดูได้แล้วก็สอบถามนะ ใครไม่เข้าใจก็แอดไลน์มาถามเชฟหนุ่มได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้เนาะ หรือโทรมาได้ที่เบอร์โทรส่วนตัว 0886836281 นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกับวันอังคารนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ